สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel ใน YouTube เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก สารคดีเดินทางช่วงบันทึกการเดินทาง วันนี้นำพามารู้จักจังหวัดราชบุรี เดินทางไปชื่นชมไปชมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสำหรับคณะเราล้อหมุนออกจากกรุงเทพช่วงสายๆสถานที่แรกที่เราเข้ามาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อกวนอู ซึ่งศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้มีรูปปั้นจำลอง เจ้าพ่อกวนอูที่แปลกกว่าที่อื่นซึ่งไม่พบเห็นที่ไหน โดยเฉพาะเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้เป็นปางประทานพร ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่หรือนักเดินทางโดยทั่วๆไปเมื่อมาจังหวัดราชบุรี มักจะเดินทางเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรเจ้าพ่อกวนอูณศาลแห่งนี้อยู่เสมอ กราบไหว้ขอพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยออกเดินทางไปหาอาหารเที่ยง ซึ่งจังหวัดราชบุรีก็มีอาหารอร่อยๆอยู่หลากหลายร้าน เมื่อกองทัพเดินด้วยท้องเป็นที่เรียบร้อย เราจะมุ่งหน้าสู่วัดนาหนอง เนื่องด้วยภายในบริเวณวัดมีศูนย์หัตถกรรมทอผ้าพื้นบ้านราชบุรีวัดนาหนอง ซึ่งผ้าที่ออกจากงานฝีมือเป็นผ้าจกมรดกไทยยวน เป็นของดีของขึ้นชื่อจังหวัดราชบุรี ใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถอุดหนุนสนับสนุนงานฝีมือชาวบ้านได้ณสถานที่แห่งนี้ ส่วนผู้บรรยายนั้น เดินชมเดินเห็น เห็นความอลังการของลายผ้า ลายผ้าที่หลากหลาย มีทั้งผ้าตีนจก ผ้าจกทั้งตัว ผ้าจกแบบประยุกต์ ผ้าตาหมู่พิเศษ ซึ่งใครชอบแบบไหนก็มาเลือกสรรเลือกดูตามอัธยาศัย และเมื่อเดินออกจากศูนย์หัตถกรรมทอผ้าพื้นบ้านราชบุรี เราจะยังเห็นภายในบริเวณวัดมีสถาปัตยกรรม มีศิลปะวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจ และเมื่อเดินเข้ามาภายในบริเวณวิหารสมเด็จองค์พระปฐม และเมื่อเข้าไปภายในพระอุโบสถจะมองเห็นพระพุทธรูปพระประธานที่งดงาม เมื่อเข้ามาแล้ว ก็สำรวมกายวาจาใจเจริญพุทธมนต์สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจากนั้นใครจะเดินผ่านสะพานนาคราชขึ้นไปกราบรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาก็มีให้นมัสการรวมถึงข้างพระอุโบสถยังมีท่านท้าวเวสสุวรรณให้ได้สักการะใช้เวลาอยู่ในวัดนาหนองพอสมควรวันนี้ช่วงเย็นก่อนค่ำเรามีนัด ไปยังสถานที่ณศรัทธาอุทยานไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรีร่วมกับณศรัทธาอุทยานไทยจังหวัดราชบุรีชวนเที่ยวงานประดับไฟที่ยิ่งใหญ่ไฟล้านดวงณศรัทธาอุทยานไทยโดยเป็นงานประดับไฟที่จัดขึ้นทุกปีในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่ณศรัทธาอุทยานไทยซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางมรดกวัฒนธรรมไทยในตัวจังหวัดราชบุรี สำหรับงานประดับไฟที่ยิ่งใหญ่ไฟล้านดวงจัดอยู่ในบริเวณพื้นที่ณศรัทธาอุทยานไทยบนพื้นที่อุทยานถึง สี่สิบสอง ไร่ซึ่งจะถูกประดับประดาไปด้วยดวงไฟกว่าล้านดวงซึ่งถูกประดับตกแต่งตามจุดแสดงต่างๆถึง สิบหก จุดภายใต้แนวคิดความสุขสนุกเพลินเบิกบานผ่านเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อให้นักท่องเที่ยวนักเดินทางได้สัมผัสกับประสบการณ์เรื่องราวทางพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรมอันงดงามของประเทศไทย นางสาวปิยพัฒน์วงโดยหวังผู้อำนวยการททท.สำนักงานราชบุรีกล่าวว่างานประดับไฟที่ณศรัทธาอุทยานไทยในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.เพื่อเสริมสร้างจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่เป็นเอกลักษณ์ให้แก่จังหวัดราชบุรี รวมไปถึงเป็นการกระจายรายได้ให้แก่ธุรกิจต่างๆในตัวจังหวัดราชบุรีเช่นร้านค้าที่พักเพื่อทำให้เงินหมุนเวียนไปสู่ในระดับรากฐานและระดับต่างๆโดยงานประดับไฟนี้จะจัดขึ้นในทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์รวมถึงวันนักขัตฤกษ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไฮไลท์เด็ดๆของงานนั้นมีหลายจุด อาทิเช่นจุดยุคทอง ซึ่งเป็นการประดับไฟร้อยเรียงเป็นภาพวัดสำคัญในแต่ละยุคสมัย ไฟประดับตกแต่งเพื่อสื่อถึงความรุ่งเรืองของแผ่นดินไทย ที่ได้มาจากการเสียสละปกป้องพิทักษ์ด้วยสติปัญญาพละกำลังกำลังกายกำลังใจจากบรรพชนบรรพบุรุษของคนไทย เปรียบเสมือนแสงจากแก้วดวงไฟที่ส่องประกายจนสร้างความสว่างไสวเรืองรองให้กับปวงชนชาวไทย เมื่อเดินมาเรื่อยๆ ถัดมาอย่างต่อเนื่อง อีกจุดที่ไม่ควรพลาด เช่นเข้าไปเช็คอินถ่ายรูป คืออุโมงค์ลมหายใจแห่งแสง เป็นอุโมงค์ยาวประดับไฟ ลายดอกไม้ สว่างไสวสวยงาม เส้นทางเดินในชีวิตที่กำลังเริ่มต้น เป็นไปด้วยความสุข ความอบอุ่น ความเบิกบานที่งดงาม จัดแสดงไฟประดับ รูปดอกไม้เป็นอุโมงค์โค้งยาวกว่า แปดสิบ เมตรสวยงามระยิบระยับตลอดทางเดิน ระหว่างที่เดินอยู่ในอุโมงค์แสงไฟระยิบระยับความสวยงามนั้น หากเดินไปอยู่ตรงช่วงกลางอุโมงค์จะมีทางออกเบี่ยงซ้าย เป็นจุดเช็คอินที่สามารถไปถ่ายรูป ซึ่งจะมีเรือจอดไว้ให้ลงไปบันทึกภาพ เป็นจุดที่เห็นใครหลายๆคนวันนี้ก็ลงไปถ่ายภาพ และจะมีซุ้มไฟคล้ายๆดอกไม้ เมืองหนาวที่เป็นขนปุยๆและก็ปลิวไปตามสายลมได้ อันนี้ก็เป็นจินตนาการที่ผู้บรรยายคิดเอง และไฟประดับฉากหลังของต้นไม้นั้น ยังเปลี่ยนสีของใบไม้ให้เป็นเหมือนฤดูใบไม้ผลิใบไม้เปลี่ยนสี แต่หากมาถึงอุโมงค์ไฟระยิบระยับและยังไม่เดินเข้าหากท่านมองไปทางฝั่งขวาเบี่ยงไปทางขวาก็จะเห็นดวงไฟคล้ายทางช้างเผือกหมู่ดาวหรือเป็นหมู่ดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเดินอยู่ภายในบริเวณงานพอสมควรอิ่มอกอิ่มใจชื่นชมชื่นชอบชอบใจ พอใจที่ได้มองเห็นความงดงามจากดวงไฟร้อยเรื่องราวกล่าวเล่าความ ได้เวลาพอสมควร วันนี้ค่ำแล้วค่ำลงค่ำลงคืนนี้ค่ำคืนนี้คงต้องนอนขอเช็คอิน แถวแถวจังหวัดราชบุรี สำหรับการเดินทางมาถึงช่วงนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงาน หมายเหตุข้อมูลจำเพาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจกิจกรรมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ณ ศรัทธาอุทยานไทยโทร ศูนย์ สาม สอง สาม แปด สาม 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 หรือ เพจ เฟซบุ๊ก ณ ศรัทธาอุทยานไทย